ครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับก็เหมือนเอาบรรยากาศ Souped Up นะครับไกลๆนะครับมาย่อส่วนนะครับเป็น Mini Dragster นะฮะแล้วจริงๆคันนี้เนี่ยผมก็จะมีแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับก็จะ เอามาโพสต์นะครับแล้วก็ผมก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าเอ้ยคันนี้น่าสนใจเราก็อยากจะถ่ายทำนะครับพี่เขาก็เลยแนะนำให้รู้จักกับพี่คนนี้ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวนิดนึง
เอ่อผมวุฒิชนอุทยานิครับเป็นเจ้าของอู่ก๊อดจิ การาจครับ
ก็จิตลาดที่ชลบุรีนะครับผมก็เป็นคนที่ดูดูทรงแล้วก็แน่นอนครับเป็นลักษณะคือสาย custom นะฮะคือโอเคครับพี่ตอนเด็กๆเนี่ย
ใช่ครับ
พี่ เล่นรถอะไรมาก่อน
ก็ขี่พวกเวสป้ามาก่อนครับเริ่มจากเวสป้าเริ่มจากมาขี่ตรงแนวเลยแล้วก็ขี่แล้วก็ขายด้วยขี่ไปขายไปประมาณนั้นครับ
อืม ครับตรงแนวเลย ครับ ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจเล็กๆของเรา
ใช่ครับเริ่มมาจากคันหนึ่งก่อน
นะฮะ แล้วหลังจากนั้นพอจากเวสป้าปุ๊บเป็นอะไรต่อ
ก็เวสป้ามาตลอดเลยครับแล้วก็จะมามีพวก
ครับ
เอส อาร์ แล้วก็จัดทรงพวกโอสคูบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็เริ่มเริ่มชอบสายพวก
ครับ
custom เริ่มตัดโครงตัดต่อมาเรื่อยๆ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ย คือมองรถพวกนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง รถ
Dragster ก็ได้ได้ได้สัมผัสแต่ในทีวีไม่เคยได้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 สัมผัสตัวจริงเท่าไหร่
คือ
เคยเห็นรถที่ใส่เครื่องเป็น drag ในในตามสนามแข่งของห้า
ก็ทำไมถึงคิดว่าจะมาทำเป็นทรงนี้ครับ
อ่าคันนี้เป็นผลงานของศรีคำพันธ์การช่างครับ
ครับ
เขาได้ทำขึ้นมา
อะไร
อยู่ยโสธรครับ
โอ้พี่ไปทำไกลจัง
ถ่ายก็มีเป็น partner กันอยู่แล้วก็เขาก็ส่งงานให้เขาทำทำขายแล้วก็เอามาขายเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่าทางนั้นเขาทำอะไรบ้าง
เป็นทำงาน custom ล้วนเลยครับ
ทำโครงอย่างเดียว
ใช่ทำโครงทำโครงทำขึ้นแบบกันอะไรเงี้ยครับ
เราก็กำหนดแบบให้เขาไปกำหนดว่าเอออยากได้รถทรงนี้อยากได้เครื่องแบบนี้
ใช่ครับ ใช่แล้วถ้าเรามีได้ถ้าถ้ามีใครอยากทำก็มาเราลองมาคุยได้ครับ
ครับผมแล้วก็เขาจะส่งโครงกลับมา
ใช่ครับก็ก็คุยกันว่าจะได้แบบไหนอะไรแบบไหนครับ
แล้ว ครับท้ายสุดแล้วก็มาจบที่เราเราเป็นคนประกอบ
อ๋อเขาประกอบมาให้หมดเลยครับประกอบประกอบมาให้หมดทั้งคันเลย
ประกอบให้หมดเลย ก็คือเสร็จกลับมาปุ๊บคือรถคันนี้มาจอดหน้าบ้านปุ๊บพร้อมพร้อมซิ่งเลยนะฮะ
สามารถวิ่งได้เลยใช่ครับเอ่อแรงบันดาลใจเลยก็คืออยากได้อยากได้รถ drag แล้วหาความแปลกใหม่แล้วก็เลย
อืม
มีเครื่องตัวนี้อยู่ที่เป็นสูบตั้งแล้วก็
ครับ
วางยังไงให้มัน balance ให้มันเป็นรถ drag ขึ้นมาครับ
การสร้างโครงครับเราคำนึงถึงอะไร
โครง เป็นเหล็กครับอ๋อก็ย่อส่วนมาจากรูปรูปเลยครับ แล้วก็ย่อส่วนมาเป็นโครงเป็นถัก
อืม ครับ
ขึ้นต้นเป็นเหล็กเอ่อขึ้นแบบเป็นเหล็กทั้งคันครับ
ครับ
ล้อหน้าก็เป็นล้อล้อแม็กห้าก้านเป็นล้อรถเข็น
ล้อเนี่ยถ้าใครเคยเล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ แล้วใครเป็นคนที่อายุสักสี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ย ล้อนี้ดูง่ายๆเลยครับ จะเหมือนล้อ บี เอ็ม เอ็กซ์ Skyway นะครับ ซึ่งเป็นล้อในฝันของผมนะครับ สมัยผมยังเด็กผมเห็นล้อ Skyway ใน บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วโคตรชอบเลยนะครับ อันนี้เป็นล้อรถเข็นจริงๆนะฮะ คือในโอเดียนก็มีขายผมตอนแรกก็ผมเห็นมันมีขายอยู่อะแต่ว่าผมคิดดูก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอามาใส่รถอะไรดีนะครับ มันสวยนะ มันสวย สวยมาก
สวยครับ เป็นล้อแม็กเหมือนแม็กพวกโอโอสคู บี เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ
มีเบรกด้วยนะคันนี้ไม่ใช่ว่าแบบขี่กะโหลกกะลานะเฮ้ย
มีเบรกครับ
มีเบรกด้วยอ่าครับ
เป็นเบรกดิสเบรกหลังด้านหลังนะครับ
ครับ
ล้อหลังเป็นล้อโกคาร์ทครับเอาล้อโกคาร์ทมาใส่
ครับ ครับ
แล้วก็มีเพลาเอาลูกปืนมาล็อก แล้วก็เอาเบรกจานเบรกมันมามาคั่นไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาปั๊มขาเบรกมาเกาะไว้
ครับ อ่า
แล้วขึ้นมาก็เป็นโครงเบาะถังตรงนี้ก็เป็นถังน้ำมันครับ
อ๋อ สปอยเลอร์ ตอนแรกผมก็ยังงงนะอีอีหัวกระจุกนี่มันคืออะไรนะครับเป็นถังน้ำมันอ๋อ
อันนี้เป็นถังน้ำมัน ใช่ แล้วก็ต่อสายลงมาคาบู
ครับครับครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ตอนแรกผมยังงงว่าพี่เอาถังน้ำมันไว้ไหน นะฮะ ก็
ซ่อนไว้ที่นู่นครับ
ครับ ก็คืออันนี้สร้างมาทั้งอันเลยนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ แล้วก็ข้างหลัง wheelie bar นะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็กัน
ก็ การกระดก
มีบะใช่ครับ
อ่า เรียกว่าเน้นใส่สวยงาม
แล้วตัวนี้ก็เป็นแผ่นบังคับเลี้ยวได้
ครับ
เลี้ยวเป็นคันชักเลี้ยวซ้ายขวาได้
คือเป็นรถที่ขับได้จริง ไม่ใช่วิ่งทางตรงแล้วจอดก็คือแบบเลี้ยว
ได้จริงครับ
แต่ว่าอาจจะเลี้ยวได้ได้
เลี้ยวยากนิดนึงแต่ว่าเลี้ยวได้ครับเลี้ยวได้อยู่ครับ
ยากนิดนึง ครับ ต้นทุนในการทำ
ต้นทุนในการทำอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
และเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเลือกเครื่องอะไรได้บ้างครับ
เอ่อ ตรงนี้เราให้มันเป็นเครื่องสูบตั้งเพราะว่าวาง balance น่าจะดีกว่า ถ้าเป็นสูบนอนมันจะน่าจะโผล่มาอยู่ตรงนี้แล้วน่าจะเกะกะไปมากกว่าครับ
ครับ
แล้วก็เน้นเป็นเครื่องสูบตั้ง
ครับอ๋อ
สตาร์ทมือครับ
ครับผม เครื่องคันนี้เป็นเครื่องของ
ไทเกอร์สองร้อยครับ
อ๋อ
รถตำรวจปลดระวางที่เป็นสีน้ำตาล ที่เป็นรถตำรวจรุ่นเก่ามีถังหน้าครับ
เป็น ครับครับครับ ครับ ก็เรียกว่าของไม่จำเป็นต้องแบบไฮโซหรูหราก็ได้ เป็นของที่เขาเรา custom และหาได้ในบ้านเรา
ใช่ครับ
นะฮะ เครื่องก็ไม่ได้แพงมั้ง
เครื่องไม่แพงครับ เครื่องหลักพันครับ เครื่องปลดระวางเหมามา
แล้วเรื่องอะไรถ้าเครื่องไทเกอร์ยังมีอะไรไหมครับ
มีอะไหล่ทั่วไปครับ สามารถเอ่อใช้อะไหล่เทพญี่ปุ่นได้เกือบทั้งหมด
อ๋อ ก็คือไม่ไม่ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วปุ๊บเฮ้ยผมจะหาอะไรที่ไหนวะ
พังแล้วไม่มีอะไรให้ครับ มีมีอะไร
พังแล้วไม่มีปัญหานะครับโอเค
พังแล้วไม่มีปัญหา
อนาคตเนี่ยเราจะทำอะไรกับมันต่อไหม
เอ่อมีโปรเจกต์จะทำสีแดงอยู่ครับ
ครับ
ทำเป็นทำทำสี แต่ยังยังเลือกสีไม่ออก แต่ว่าอยากอยากทำทำสีให้มันให้มันเด่นขึ้นมาหน่อย
ตอนนี้ก็แล่นลุกไปก่อน
ใช่ครับ แต่ว่าวางไว้ว่าน่าจะเป็นสีแดง
พี่เวลาออกเอาจริงนะ ถ้าออกแบบเต็มๆเนี่ย หน้ากระดกไหมครับ
กระดกครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีใส่ไอตัวเขาเรียกอะไรบินบินเลบาร์
wheelie bar ครับ กระดกจริงนะครับ wheelie bar ไม่ได้มีไว้เป็นพ็อป
ใช่ครับ กระดกจริงครับ
เพราะว่ารอยรอยล้อหลังมันติดอยู่
ใช่
นะครับ มันบดมันมันรอยบดพื้นอยู่
ถ้าถ้าไม่ใส่นี่ไอตรงนี้กระแทกขูดพื้นเลยครับลอยหน้ายกเลยครับ
ครับ อ่ะโอเคครับ ใครที่อยากจะได้ รถ custom สไตล์มันๆนะครับ อยากได้หลายๆแบบพี่เขาทำนอกจากไอ้ Dragster เนี่ยพี่ทำอะไร มอไซค์
มีมอไซค์ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมอไซค์หลักๆเราเลยคือมอไซค์ร้านขายมอไซค์เอ่อเวสป้าครับเวสป้าแลมเบต้าแล้วก็พวกเอ่อ
ยี่ห้ออะไร
เอส อาร์ โอสคู เอส อาร์ อะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ก็เห็นว่ามีแวบๆมีมอไซค์ให้ลูกขี่ด้วย
ใช่นะเป็นรถลูกครับ
ครับผมก็ custom ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ
ใช่
โอเคครับพี่ขอเบอร์โทรศัพท์ Facebook
ได้ครับเอ่อ
อ่า
Facebook Page ก็จะเป็นก๊อจิกาลาดภาษาไทยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็เป็น ศูน หกสาม หกหนึ่งห้า ห้าหกห้าสี่ ครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีทำช่อง YouTube ก็เป็นก๊อดจิ การาจเหมือนกันเป็นภาษาอังกฤษครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็มา collab กับ เอ็ก โอ นะครับผม
ได้ขอบคุณมากๆครับ
ใครที่สนใจรถ custom นะครับ ก็ลองมาคุยกับพี่เขาดูก่อนทำไม่ทำอีกเรื่อง แต่มาคุยคุยเรียกว่าคุยกันให้อ่านะครับ
ได้ครับ เอามาคุยปรึกษากันได้ครับ
เป็นกันเองนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วงวดหน้าเนี่ยถ้าพี่เขามีรถอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวเราจะจิกมาให้ชมนะครับผม ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ